คราวนี้ไปปิดท้ายเบรกนี้ด้วยโพลลับครับจริงๆอะโพลมีหลายสำนักแล้วกระบวนการในการทำโพลก็ต้องดูเพราะว่าแตกต่างกันในแต่ละสำนักจะชวนไปดูโพลลับโดยเฉพาะฝ่ายความมั่นคงแต่พอพูดว่าฝ่ายความมั่นคงหลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะโพลเอ็นเอียงไหมตอนนี้ต้องบอกนะครับว่าโพลฝ่ายความมั่นคงเนี่ยเขามีหลายสาย
อืม
สายที่เป็นข่าวทหารก็มีข่าวกรองก็มีสันติบาลก็มีนะครับอันนี้เป็นโพลฝ่ายความมั่นคงทั้งสิ้นนะครับและโพลต่างๆเหล่านี้ระยะหลังก็เริ่มมีกระบวนการในการจัดเก็บนะครับแล้วก็การคำนวณเรื่องของกลุ่มตัวอย่างที่ไปอิงตามหลักวิชาการมากขึ้นเพราะฉะนั้นเลยชวนมาดูกันหน่อยว่าโพลลับในครั้งนี้เขาแบ่งออกเป็นสามประเด็นใหญ่ๆโดยโพลความมั่นคงดูเรื่องคะแนนความนิยมของแคนดิเดตเรื่องที่สองคะแนนความนิยมพรรคและเรื่องที่สามคือคะแนนความนิยมของตัวนโยบายแต่ละพรรคนะครับถ้าไปดูในประเด็นแรกครับจะพบว่าความนิยมว่าที่แคนดิเดตนายกสิบอันดับแรกเนี่ยโพลความมั่นคงให้อันดับหนึ่งเป็นคุณอุ้งอิงนะครับแพทองธารชินวัตรอยู่ ยี่สิบสี่จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สองคุณทิมพิธา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วอันดับที่สามนี่อันนี้จะแตกต่างเป็นพลเอกประวิตรอยู่ที่ สิบสองจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ มาถึงอันดับสี่จึงเป็นพลเอกประยุทธ์อยู่ที่ เก้าจุดแปดเก้า ในขณะเดียวกันก่อนหน้านี้ถ้าดูนิดาโพลคุณเศรษฐาจะไม่ค่อยติดอันดับนะครับแต่โพลความมั่นคงคุณเศรษฐาติดมาด้วยอยู่ร้อยละ เก้าจุดสามเจ็ด มีข้อน่าสังเกตที่น่าสนใจในโพลแบบนี้ก็คือ หนึ่ง คุณพิธาเนี่ยมีคะแนนนิยมเป็นอันดับที่สองในระดับประเทศซึ่งเป็นการสรุปจากผลสำรวจรวมกันทุกภาคแล้ว บิ๊กป้อมมีคะแนนนิยมดีกว่าบิ๊กตู่เห็นไหมครับคุณเศรษฐาเปิดตัวหลังบิ๊กตู่แต่คะแนนตีตื้นมาแล้ว คุณอนุทินคะแนนก็ไม่ได้แย่อย่างที่หลายฝ่ายคาดการณ์ในขณะที่คุณจุรินทร์ครับต้องบอกว่าค่อนข้างมีปัญหากับปัญหาในการสำรวจเกือบทุกโพลเลยนะครับ
อืมส่วนประเด็นที่จับตากันก็คือเรื่องของนโยบายของพรรคการเมืองเนี่ยนะครับก็มีการคัดอันดับมาเนี่ยอย่างอันดับหนึ่งเนี่ยก็เป็นนโยบายค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาทจากเพื่อไทยนะครับรองลงมาก็คือยกระดับสามสิบบาทรักษาทุกโรคทุกโรคของเพื่อไทยเช่นเดียวกันนะครับส่วนอันดับสามครับเป็นเรื่องของเครื่องฉายรังสีมะเร็งฟรีทุกจังหวัดศูนย์ฟอกไตฟรีทุกอำเภออันนี้เป็นนโยบายของภูมิใจไทยนะครับอันดับสี่ก็คือเรื่องของการเพิ่มสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ plus เป็น หนึ่งพัน บาทต่อเดือนแล้วก็สิทธิ์เบิกฉุกเฉิน หนึ่งหมื่น บาทต่อคนอันนี้เป็นนโยบายของรวมไทยสร้างชาติส่วนอันดับที่ห้าก็เป็นนโยบายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเจ็ดร้อยบาทต่อเดือนจากพรรคพลังประชารัฐนะครับแล้วก็อันดับที่หกก็เป็นเรื่องของประกันสุขภาพฟรีจากประชาธิปัตย์อันดับที่เจ็ดก็เป็นเรื่องของการแจกท้องเอ่อแจกเงินคนท้อง หนึ่งหมื่น บาทห้าเดือนจนกว่าจะคลอดเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นนโยบายของพลังประชารัฐอันดับแปดเป็นนโยบายของภูมิใจไทยอันดับเก้าเป็นนโยบายของประชาธิปัตย์แล้วก็อันดับสิบเป็นนโยบายของก้าวไกลนะครับทีนี้ข้อสังเกตของประเด็นนี้ที่เขาไปสำรวจมาก็คือคะแนนนิยมที่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่แต่ละพรรคจะได้รับจากแต่ละนโยบายเนี่ยไม่ห่างกันมากนะครับแล้วสิทธิ์อันดับแรกที่เล่าไปเนี่ยยังไม่ คือรวมกันไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแสดงว่านโยบายอื่นยังมีโอกาสลุ้นแล้วก็นโยบายที่อยู่ในอันดับรองๆอาจจะแซงขึ้นมาก็ได้นะครับถ้าเกิดพรรคเจ้าของนโยบายเร่งประชาสัมพันธ์กับอีกเรื่องนึงเนี่ยก็คือพรรคการเมืองหลักๆมีนโยบายติดท็อปสิบพรรคละสองนโยบายอย่างเพื่อไทยภูมิใจไทยพลังประชารัฐประชาธิปัตย์ส่วนรวมไทยสร้างชาติกับก้าวไกลเนี่ยติดท็อปสิบแค่พรรคละหนึ่งนโยบายเท่านั้นอีกเรื่องหนึ่งครับก็คือนโยบายที่ประชาชนชื่นชอบยังเป็นนโยบายแนวประชานิยมประเภทลดแลกแจกแถมจึงไม่แปลกครับที่พรรคการเมืองจะมุ่งเน้นนโยบายลักษณะแบบนี้ไม่ได้เน้นเนื้อหาเชิงรายละเอียดหรือว่าวิธีปฏิบัตินะครับอันนี้ข้อมูลทั้งสองชุดนี้หน่วยงานผู้ทำสำรวจเพิ่งสรุปมาไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ในขณะที่ประเด็นสุดท้ายไปปิดท้ายกันนะครับก็คือคะแนนความนิยมของพรรคการเมืองซึ่งจะส่งผลต่อการลงคะแนนของประชาชนคือบัตรปาร์ตี้ลิสต์เขาไปสำรวจรายภาครอบนี้ขอเสนอเฉพาะภาคอีสานก่อนเพราะเป็นตัวชี้วัดสำคัญภาคอีสานเนี่ยประเมินคะแนนปาร์ตี้ลิสต์สิบอันดับแรกจากจำนวนประชากรที่มีกว่าสิบเจ็ดล้านคนนะครับพบอันดับแรกก็คือเพื่อไทย สี่สิบแปดจุดห้า ภูมิใจไทยอันดับสองนะครับ สิบสามจุดเจ็ด ก้าวไกล สิบเอ็ดจุดแปด ครับพลังประชารัฐก็ติดมาด้วย เจ็ดจุดแปดห้า ในขณะที่รวมไทยสร้างชาตินั้นอยู่ที่ร้อยละ เจ็ดจุดหนึ่ง เท่านั้นเรื่องนี้สังเกตปิดท้ายก็คือพรรคเพื่อไทยได้คะแนนนิยมในบัตรปาร์ตี้ลิสต์เกือบจะเกินครึ่งคือร้อยละ สี่สิบแปดจุดห้า ขณะที่ภูมิใจไทยก็ตามมาห่างๆด้วยอันนี้ก็เป็นพื้นที่ตัวชี้วัดนะครับของภาคอีสานครับ
แล้วก็ประเด็นเรื่องของจังหวัดเหมือนกันที่เขาไปสำรวจมาเนี่ยนะครับอย่างมีการไปสำรวจเรื่องของอ่ะอย่างเพื่อไทยเนี่ยจังหวัดที่มีแนวโน้มจะได้สสยกจังหวัดเนี่ยนะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ภาคอีสานสา ส่วนภูมิใจไทยเนี่ยจังหวัดที่จะได้ยกจังหวัดเนี่ยนะครับก็คือบุรีรัมย์อันนี้แน่นอนอยู่แล้วนอกจากนี้ยังวิเคราะห์ถึงเรื่องจังหวัดที่จะมีการฟาดฟันกันด้วยนะครับอย่างขอนแก่นเนี่ยก็ผลโพลเนี่ยบอกว่าจะเบียดกันระหว่างเพื่อไทยภูมิใจไทยก้าวไกลชัยภูมิเองเนี่ยก็เบียดกันระหว่างเพื่อไทยภูมิใจไทยไทยสร้างไทยโคราชนี่คือหลายพรรคเลยนะครับทั้งเพื่อไทยชาติพัฒนากล้าพลังประชารัฐแล้วก็ภูมิใจไทยร้อยเอ็ดเนี่ยชาติไทยพัฒนาอาจจะเบียดแซงขึ้นมาได้ในเขตที่หนึ่งเพื่อ ที่เหลือเนี่ยเพื่อไทยก็อาจจะกวาดหมดเลยอันนี้ก็วิเคราะห์เป็นรายจังหวัดเลยนะครับทีนี้ยังมีข้อสังเกตเพิ่มเติมจากผลโพลที่ว่าด้วยนะครับว่าถ้าผลสำรวจแล้วก็ประเมินของหน่วยข่าวหน่วยเนี้ยใกล้เคียงกับความเป็นจริงโอกาสที่เพื่อไทยจะแลนสไลด์ได้สสทั้งประเทศพรรคเดียวเกินสองร้อยห้าสิบเสียงมีความก้ำกึ่งอาจจะเป็นไปไม่ได้มากกว่าเป็นไปได้นะครับขณะเดียวกันก็มองว่าตัวชี้ขาดแลนสไลด์จะอยู่ที่พื้นที่กทมเพราะการเลือกตั้งปีห้าสี่เพื่อไทยได้มาเก้าจากสามสิบหกที่นั่งคิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นส่วนประชาธิปัตย์ได้ไปยี่สิบเจ็ดที่นั่งหรือว่าร้อยละเจ็ดสิบห้านะครับแล้วก็สุดท้ายครับมองกันว่าภูมิใจไทยเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้าป้ายเป็นพรรคอันดับสอง
อืม
สูงกว่าพรรคอื่นนะครับเพราะว่าคะแนนนิยมยังดีแล้วก็มีสสแข็งแกร่งอยู่หลายพื้นที่นะครับ
อ่ะนี่ก็ฟังหูไว้หูในส่วนของโพลของฝ่ายความมั่นคงครับ
อืม